จังหวัดอุบลราชธานีได้บูรณาการระหว่างภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน จัดทำโครงการ ครัวเรือนพ้นจน คนอุบลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เมื่อปี 2563 โดยนำครัวเรือนตกเกณฑ์ด้านรายได้ จากข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือ จปฐ. ปี 2562 จำนวน 95 ครัวเรือน เป็นกลุ่มเป้าหมาย และมีหน่วยงานในระดับจังหวัด 20 หน่วยงาน เป็นเจ้าภาพหลักในการประสานและขับเคลื่อนโครงการ นอกจากนั้นยังได้รับความร่วมมือจากนายอำเภอในพื้นที่ ตลอดจนผู้บริหารท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ จนทำให้ครัวเรือนเป้าหมาย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และผ่านเกณฑ์ จปฐ. ด้านรายได้จำนวน 52 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 59.09 เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของครัวเรือนให้ดีขึ้นอย่างทั่วถึง ในปี 2564 นี้ จังหวัดอุบลราชธานีจึงได้กำหนดให้มีการบูรณาการการดำเนินงานเพิ่มเติมกับข้อมูล Thai People Map and Analytics Platform หรือ TPMAP ซึ่งเป็นเครื่องมือชี้เป้าโดยพิจารณาจาก 5 มิติได้แก่ ด้านสุขภาพ ด้านความเป็นอยู่ ด้านการศึกษา ด้านรายได้ และด้านการเข้าถึงบริการรัฐ ผ่านการตรวจสอบและจำแนกครัวเรือน โดยทีมปฏิบัติการตำบลและอำเภอ จนได้ครัวเรือนเป้าหมายเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 738 ครัวเรือน และในวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2564 จังหวัดอุบลราชธานีได้มีการประชุมคณะกรรมการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือ คจพ. ระดับจังหวัด ซึ่งที่ประชุมได้มีมติให้มีการลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยือนครัวเรือนเป้าหมาย หรือ Kick Off ดำเนินโครงการอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยแยกเป็นมิติต่างๆ ดังนี้ มิติด้านการศึกษา นายวิรุธ วิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าคณะทำงาน มอบหมายให้คณะทำงานลงพื้นที่ Kick Off ครัวเรือนเป้าหมาย 3 ครัวเรือน ในพื้นที่อำเภอนาเยีย และอำเภอสว่างวีระวงศ์ มิติด้านรายได้ นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะทำงาน ลงพื้นที่ Kick Off ครัวเรือนเป้าหมาย 2 ครัวเรือน ในพื้นที่ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน มิติด้านความเป็นอยู่ นายเกริกชัย ผ่องแผ้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะทำงาน ลงพื้นที่ Kick Off ครัวเรือนเป้าหมาย 3 ครัวเรือน ในพื้นที่ตำบลเอือดใหญ่ และตำบลลาดควาย อำเภอศรีเมืองใหม่ มิติด้านสุขภาพ นายเมธา รุ่งฤทัยวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะทำงาน ลงพื้นที่ Kick Off ครัวเรือนเป้าหมาย ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองอุบลราชธานี จำนวน 2 ครัวเรือน ในภายหลังจึงได้มอบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างให้แก่ครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อให้สามารถช่วยเหลือตนเอง และประกอบสัมมาชีพได้ต่อไป และมิติด้านการเข้าถึงบริการรัฐ นายสุรสิทธิ์ อินทกรอุดม ปลัดจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ kick off ครัวเรือนเป้าหมาย 1 ครัวเรือน ในพื้นที่ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม โอกาสนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานในระดับจังหวัดทั้ง 5 มิติ ได้ให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเฉพาะการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 พร้อมนี้ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่และผู้นำชุมชนที่รับผิดชอบดำเนินการจัดเก็บข้อมูลครัวเรือน หรือ Family Folder เพื่อวางแผนให้การช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายให้ถูกต้องตรงประเด็นกับปัญหาความต้องการของคนในครัวเรือน นอกจากนั้นยังมีการ kick off และขับเคลื่อนโครงการในพื้นที่เป้าหมายในระดับอำเภอและตำบล โดยมีนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ทีมปฏิบัติการตำบล และผู้นำชุมชนในพื้นที่ ได้ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการ พร้อมนำสิ่งของเครื่องอุปโภค บริโภค ไปมอบให้แก่ครัวเรือนเป้าหมาย เป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่จำเป็นในเบื้องต้น ก่อนดำเนินการติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และช่วยเหลือในระยะยาว เพื่อให้คนในครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพ้นจากความยากจนต่อไป